ก็สวัสดีกับแฟนข่าว ตอนนี้นักข่าวท้องถิ่นก็อยู่ที่สงขลานะครับอยู่ที่สงขลามา รายการ ผู้สูงอายุวันนี้นะครับ เดี๋ยวนี้จะเห็นนี่นะครับเป็นทีมของตำบล อำเภอนาหม่อมนะครับที่จะเห็นคือถุงขมิ้นนะครับ เดี๋ยวนักข่าวจะ นี่ท่านนายกนะครับท่านนายกสุวิทย์วันนี้ท่านนายกกำลังไลฟ์สดอยู่ครับมีอะไรพูดคุยกับพี่น้องชาวตำบล ถุงขมิ้นบ้างเช่นครับ
สวัสดีครับผมร้อยเอกสุวิทย์แก้วพรหมนายกอบตตำบลทุ่งขมิ้นวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง รวมถือธง ชมรมผู้สูงอายุของตำบลทุ่งขมิ้นนะครับภายใต้ ประธานก็คือพี่เสนะครับที่ได้จัด มารวมกิจกรรม ใน ลำดวนเกมซึ่งเป็น กีฬาสำหรับผู้สูงอายุสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องตำบลทุ่งขมิ้นช่วยเป็นกำลังใจแรงใจ ซึ่งขณะนี้ก็ได้จัด ขบวนพาเหรดที่จะส่งเข้าประกวดด้วยและพวกเราได้มาร่วมถือธงครับขอพี่น้องตำบลทุ่งขมิ้นช่วยเป็นกำลังใจให้กับชมรมตำบลทุ่งขมิ้นด้วยครับ
วันนี้นายกมากี่คนไหนครับประมาณ
ใน ส่วน ของเรานะครับท่านประธานมากี่คนได้ครับ
วันนี้ก็มากัน ประมาณ80 คนครับ
อ๋อ80 คนครับ ครับท่านนายกขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับเดี๋ยวต่อไปให้พบกับ คุณเสรีนะครับเป็นประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลทุ่งขมิ้นเช่นครับ
ครับผมนายประดิษฐ์แก้วพิบูลนะครับประธานชมรมผู้สูงอายุของตำบลทุ่งขมิ้นของเรานะครับ วันนี้ก็ทางประธานชมรมและ ท่านนายก ร้อยเอกสุวิทย์แก้วพรหมนะครับทีมคณะบริหารของอบตทุ่งขมิ้นของเรา ครับได้นำทีมมารวมกิจกรรม แข่งขันกีฬาช่อลำดวนเกม ของผู้สูงอายุจังหวัด
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับท่านประธานครับ ขอบคุณมากครับ เอาละครับ แฟนข่าว เดี๋ยวจะพาไปให้พบกับอีกท่านนะครับ คือท่านรองไหมนะครับ อ๋อ เดี๋ยว ดรัมเมเยอร์ ดรัมเมเยอร์ครับ วันนี้แต่งตัวได้สวยเลยครับ เอากับเบียร์ให้ผมมา
ค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นวันดีวันหนึ่งนะคะ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับผู้สูงอายุของตำบลทุ่งขมิ้น ซึ่งก็เป็นตัวแทนของอำเภอนาหม่อม ซึ่งทุกปีก็จะมีกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุของจังหวัดสงขลานะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนนี้มันมีโควิดเข้ามาก็เลยหยุดไป ปีที่แล้วก็ไม่ได้จัด พอปีนี้ก็มีโอกาสที่ว่าจัดกันได้ ก็เลยได้มาร่วมกิจกรรมกันอีกปีค่ะขอบคุณมาก
ครับ ดรัมเมเยอร์หลายคนนะ
ค่ะ มีทีมของครูกาค่ะ
อ๋อ ค่ะ ครับ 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 ขอบคุณมากครับ
โยด
เดี๋ยวจะมีการแข่งขัน
ใช่ค่ะ มีการแข่งขันกีฬาหลายประเภทนะคะ
ครับ
เมื่อวานก็มีการแข่งขันกีฬาฟุตบอลไปแล้วค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ วันนี้ก็มีเปตองอะไรหลายอย่างค่ะ แล้วก็มีกีฬาโยนบอลอะไรลงตะกร้า อ๋อ ครับ แล้วก็ขอให้ติดตามกันได้นะคะ ถ้าว่าท่านใดที่ว่าสนใจจะเข้าร่วมสมัครเป็นสมาชิกของชมรมก็ไปสมัครได้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีชมรมของตำบลทุ่งขมิ้น คลองรัง พิจิตร นาหม่อม เขามีกันทุกตำบลนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งสมัยนี้มันจะมี ส่วนมากนั้นเขาจะพยายามให้ชาวบ้าน โควิด-19 มันก็ดีขึ้น เขาก็กิจกรรมของผู้สูงอายุค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ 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 สวัสดีครับ เอาละครับแฟนข่าว เดี๋ยวจะพาไปชมกิจกรรมนี่ครับ นี่ดรัมเมเยอร์สวยๆ จำไม่ได้วันนี้นะ สงสัยว่าทุกคนจำกันไม่ได้ เพราะสวยๆ ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวจะพาไปแล นี่ก็ทุ่งขมิ้นทุ่งขมิ้นนะครับ นะครับเอาตัวแทนอาจารย์พูดมั้งจากทุ่งขมิ้น ชุมชนโบราณถึงไงเลย ทุเรียนพันธุ์ดี อ๋อข้างหลังนู่นอะไรข้างหลังอ่ะ
เยี่ยวอ่างงาทอง
อ๋อครับ นี่คือคำฝันของทุ่งขมิ้นนะครับ นี่คือ อีกอย่างนะครับมันเขาเรียกอะไรนะครับเอาเชิญ
ไอ้ปลาบไอ้ปลาบนี่ ไอ้ปลาบกับไอ้ปลาบ
อ๋อปลาบนะ
ไอ้ปลาบไม่มีจมูกอ่ะ
อ๋อนี่เขาใหญ่ปลาบอ่ะ
ครับครับ
อ๋อ
ปลาบกับไอ้ปลาบ
ปีนี้รู้สึกว่าทุ่งขมิ้นจัดเต็มนะครับจัดเต็ม
จัดเต็มเลยค่ะ
เอาเชิญกันเนี่ยนะครับนี่ เดี๋ยวเอาตัวแทนคนนี้ใครตัดไม้มันผือใครเลี้ยงมันกันได้คนนี้
นั่นนะกูเปียง
เอา
ไปเร็ว
นี่เอาเชิญตัวแทนกับรูปหนังนี่มันผือกับใครแกคิดขึ้นมา
รูปหนังค่ะไอ้ ผู้นิดค่ะเป็นคนคิดไว้ในให้อยู่ในขบวนพาเหรดเพราะว่าเราเป็น คนตายเราก็ต้องมีรูปหนังเป็นสัญลักษณ์ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งการนี้เป็นกะหรี่ปั๊บ เป็นของชมรมผู้สูงอายุชมรมแม่บ้านของทุ่งขมิ้นค่ะของทุ่งโพ
อันนี้ก็เป็นเต้าเจี้ยวค่ะเต้าเจี้ยวล่าง
อ๋อเต้าเจี้ยวเต้าเจียว
เจียวล่างไส้ค่ะ
ครับครับครับปีนี้ถุงมันจัดเต็มกับจัดเต็ม
จัดเต็ม
จัดเต็ม อันนี้ครับขอบคุณมากครับถุงมินทุกการตอนนี้พิจิตรกับพิจิตรวันนี้ครับตะวันพิจิตรหน้าหมอมเราเป็นกันครับมาอะไรคนไหนกับพิจิตร
เสื้อสวยมากเลยชมรมนี้
มากับอะไรคนไหม
ระวังนะคะ
อ๋ออะไรคนนะครับอ๋อพิจิตรวันนี้มีได้มั้งกับมีได้มั้ง อ๋อเอาป้าบัวขายเลย อ๋อ
ขายผลิตภัณฑ์ของตำบลพิจิตรนะคะต้องชอบนะคะ
อ๋อ
ด้วยก็มาเอาเลย
ไม่ป้าบัวขายเหรอ
ป้าบัวขายจ้า
อ๋อ
ขายเอาเงินเข้าชมรมจ้า
อ๋อครับครับครับอ๋อนะครับตอนนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรกับคำฝันเนอะคำฝันของพิจิตรนะครับ ทำอย่างไร เมื่อคนในครอบครัวป่วยอ๋อนะครับนี่คือพิจิตรคุณเรศกับพิจิตร วันนี้ที่เตมานี่ครับ
ค่ะ
นี่ติเตมานี่ รณรงค์เกี่ยวกับอะไรครับ
รณรงค์เกี่ยวกับอะไรบอกไว้
เกี่ยวกับไปเลยฮะโซ่อะไรโซ่
อ๋อเกี่ยวกับสุขภาพสุขภาพ สุขภาพพิจิตรตอนนี้ก็มากอะไรคนนะครับนะ
ครับ
พิจิตรเน้นอย่างสุขภาพ วันนี้ก็พิจิตร ลดเสี่ยงลดโรค ครับครับครับมีอะไรบ้างเช่นครับ
ค่ะ
มีอะไรบ้างเกี่ยวกับ รณรงค์อย่างนี้
โอ้เขาคือเขาลด เรียกว่ามันเข้มเขาลดหมดเลยคุณสูงอายุรุ่นนี้
อ๋อครับ อ๋อก็เน้นเรื่องอาหารการกินผู้สูงอายุ
ค่ะ
ครับ ครับครับมีอะไรบ้าง งดสูบบุหรี่งดสุรานะครับออกกำลังกาย
สุขภาพ
สุขภาพนี่กับพิจิตรเขาก็เน้นเรื่องสุขภาพนะครับมากันหลายคน นะครับคือตอนนี้ขบวนนะครับ ตอนนี้ขบวนทั้งหมดนี่ก็กำลังเตรียมตัวกันอยู่กับเตรียมตัวจะเดินเข้าสนามอยู่นอกสนามนะครับอันนี้ครับอีกชมรมหนึ่งคือชมรมของนาหม่อมนะครับนาหม่อมไม่ใช่ครับคลองรังคลองรัง เอาละครับ ชมรมผู้สูงอายุตำบลคลองรังนะครับตำบลคลองรัง เอาครับเอาครับเดี๋ยวพบกับท่าน ประธานนะครับ คือร้อยเอก สมเกียรติคุณแปดเช่นครับ
ก็ การแข่งขันครั้งนี้นะครับเรามาไม่เน้นในเรื่องแพ้ชนะนะครับเน้นในเรื่องความสามัคคี เลยมากันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าความสามัคคีเราเป็นอันดับหนึ่ง เราได้เห็นบรรยากาศของ ช่อลำดวนเกมเดี๋ยวนี้นะครับ ของทุ่งขมิ้นอลังการเลยนะครับตำบลนาหม่อมเราอำเภอนาหม่อมเราครับเขาจัดมาใหญ่ ของเราก็ ดีพอห้ามนะครับเดี๋ยวมาสนุกร่วมแข่งขันเพื่อ ความสามัคคี
ครับ
ในเรื่องสามัคคี
ครับวันนี้มาตะกี้นะครับ
วันนี้พากันมา เกือบ20 คน
อ๋อได้ครับได้ ไม่พรือกับไม่พรือรวมกิจกรรมครับ
กิจกรรม
ครับชมรมผู้สูงอายุปัจจัยมีอะไรบ้างครับ เชิญเชิญเชิญ อะไรบ้าง
โอ้ยออกกำลังกายแล้วชมรมผู้สูงอายุนี่ก็มากีฬา
อ๋อคือ คลองรังนี่ก็เน้นเรื่องการออกกำลังกายนะ
ออกกำลังกายกีฬา
ครับ
กีฬาสุขภาพ
ถึงวันนี้นี่มาแข่งกีฬาได้ไหม
อ๋อวันนี้มีค่ะมีบอลข้ามคนกับ โบลิ่ง
เวลาไปได้ก็แข่งเวลา
ไม่แน่ใจเขาตรงนี้ต้องถามกองกลางเขาค่ะเขากำหนดให้เรากำหนดไม่ได้
อ๋อนี่ มากีฬากัน
ค่ะนี่มานักกีฬาหมดเลยค่ะ
กองเชียร์อยู่ติด
กองเชียร์อยู่ติดเต็นท์
อ๋อครับครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
เอานะครับนี่คลองรังก็จะเน้นเรื่อง ออกกำลังกายนะครับ นี่ก็เดี๋ยวก็มา นาหม่อมบ้านเราลานะครับ ชมรมผู้สูงอายุรพสตนาหม่อมนะครับ
แล้วกันเราต้านโรคด้วยการออกกำลังกาย อันนี้นาหม่อมนะครับนาหม่อม นาหม่อม
อ๋อวันนี้กับนาหม่อมนาหม่อมนาหม่อมมากันไล่คนไหมครับ
มากันไล่คนค่ะมากันมาค่ะแม่กองเชียร์
ส่งนักกีฬาทางกองเชียร์40 คน
อ๋อ40 คนนะ
ครับ40 คนทางนักกีฬาทางกองเชียร์
ครับ
ของคุณรพสตนาหม่อมเนี่ยครับ
อ๋อครับ
กีฬาผ่านที่หนึ่งขึ้นที่หนึ่งเมื่อวานมีวูดบอลได้ที่หนึ่งเลยค่ะ
ของรพสตเนี่ย
รพสตค่ะ
อ๋อได้ฟุตบอลเหรอ
ค่ะ
อ๋อเก่งเก่งเก่งครับถึงวันนี้แข่งไหมกีฬา
วันนี้มีค่ะโยนบอลลงตะกร้ากับ
อ๋อครับครับครับก็เรียนป้าไหนไม่รู้นะ ได้
ต้องแลกเวลาก่อน
แข่งแรงดีเนี่ยแข่งแรงดีหน้าหมอมหน้าหมอมเดหน้าหมอมอีกทีมนะครับ
ค่ะน้ำหอม
เออ หน้าหมอมสู้ๆหน้าหมอมสู้
วันนี้สู้ๆค่ะ
บายบายนี่หน้าหมอมนี่จากเดี๋ยวนี่รพสต นี่เป็นหน้าหมอมของ ชมรมผู้สูงอายุอำเภอนะครับมีอะไรพูดมั้งครับท่านประธาน มีอะไรพูดมั้ง
อ๋อมีพูดแต่ว่า บางสิ่งบางอย่างสับสน พวกคณะกรรมการไม่แน่ไม่นอนไม่รู้ว่าเอาตรงไหนทางคลองเราและทางคลองสงขลา
ครับ
ตามภาษาคนแก่คือว่าตามภาษาคนแก่คือจอบ
ครับ
จอบแค่นี้ เพราะอย่างเดียวมีข้าวกินมีน้ำกิน
ได้ครับได้
ขอกำลังใจคนที่บ้านด้วยนะคะ
คนติดเล่นก็อยู่บนทิ้งเลย
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากนี่ชมรมผู้สูงอายุของ อำเภอนาหม่อมนะครับ เอานะครับวันนี้ นักข่าวก็ให้เล่ บ้านเราหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ภาพกว้างๆครับภาพกว้างๆมาหมดจังหวัดนะครับวันนี้ผู้สูงอายุ นะครับเดี๋ยวให้เล่ภาพกว้างๆครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมอยู่เตรียมพร้อมอยู่นะครับ จากนักข่าวท้องถิ่นกับนาหม่อม ช่วยมาครับมีอะไรจะพูดกับทางบ้านที่ครับ มีอะไรจะพูดสื่อสารทางบ้านบ้างครับนี่อยากเขียนไหนครับนี่ จากเขียนไหนครับ
หาดใหญ่ค่ะ
อ๋อหาดใหญ่นะครับ มีอะไรพูดบ้างเช่นครับ
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาร่วมในกิจกรรมในวันนี้ก็ดูทุกคนสดชื่นมากก็ขอให้ทุกคนที่มาร่วมในการแข่งกีฬาในครั้งนี้ในช่อลำดวนเกมนะคะก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ
ครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปนี่ครับ อันนี้ครับเดี๋ยวนักข่าวถ่ายภาพนะครับมาจากหาดใหญ่ ตัวกับตัว โอเคขอบคุณครับ อันนี้ครับเดี๋ยวก่อนให้แปลกกว้างๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะ นักข่าวก็จะถ่ายทอดสักพักนะครับ สักพักเอานะครับ นี่ จากไหนครับเศรษฐกิจพอเพียงยั่งยืน นักข่าวท้องถิ่นจากนาหม่อมครับ จากไหนครับ มีจากไหน
หาดใหญ่ค่ะเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ
หาดใหญ่ครับ ครับ ครับ มีอะไรพูดบ้าง เชิญครับ
ค่ะ ไม่มีอะไร มีอะไรจะพูด เอาพูดไปเลยเนาะ
ใช่ พูดเลยครับ พูดเลยครับ
นี่ให้คนนี้พูดดีกว่า
ได้ครับ
พูดจากผิวบน
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ
นี่ก็มาร่วมกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุ เป็นกิจกรรมแข่งกีฬาช่อลำดวนเกมค่ะ ก็ของทีมหาดใหญ่ก็ได้ร่วมกิจกรรมทุกประเภท ทั้งว่ากีฬาพาเหรดแล้วก็กองเชียร์
ครับ ครับ นี่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยครับ นักข่าว
อ๋อเหรอ
รู้จักกันมาก่อนเลย โอเค โอเคครับ เดี๋ยวจะฝากไป
เปิดแมสแม่ทีอะ ก็จำไม่ได้
เอา หนึ่ง สอง สาม โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ เล่นได้จ้ะ
พี่กูล พี่กูล พี่กูล
เอ้า น้องกูล
แต่ก่อนอยู่อำเภออะ ได้ครับ รู้จัก รู้จัก รู้จักกันเลย อ๋อ นะครับ นี่ก็ท่านอาจารย์ประยง พรหมเพชรนะครับ ท่านก็มาให้กำลังใจด้วยนะครับ นะครับ ไอ้ช่วงภาพกว้างๆ ก่อน เอา จะนะ อันนี้จะนะ
จะนะ จะนะ โรงไฟฟ้า จะนะ
อ๋อ จะนะ จะนะ มีอะไรพูดบ้าง จะนะ เชิญครับ
นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ
อ๋อ เชิญ เชิญ
มีอะไร เมืองนกเขาค่ะ ให้ผู้สูงอายุสุขภาพดีกันทุกคนค่ะ
จะนะนะ จะนะ
ค่ะ เมืองนกเขานะจ๊ะ
จะนะนี่เพิ่งแข่งนกเขาไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เมื่อวานแข่งนกเขานานาชาติไป
อ๋อ จะนะ สักภาพครับ สักภาพ สักภาพ
ค่ะ
อ๋อ ประธาน ประธานนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สะพาน เอ้ย สะพานเหรอ สนามบินนะครับ สนามบิน มารายการผู้สูงอายุของจังหวัดสงขลานะครับ ตอนนี้นักกีฬาก็เตรียมความพร้อมอยู่ ตอนนี้จะนะครับ จะนะ เอาครับ เอา ขอบคุณครับ จะนะครับ จะนะ บ้านเดียว เอานะครับ นี่ภาพกว้างๆ ครับ ภาพกว้างๆ เดี๋ยวนักข่าวจะถ่ายทอดไปสัก ให้แลขบวนหมดนะครับ เดี๋ยวก็จะหยุด หลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะบินโดรนนะครับ บินโดรนตอนที่ขบวนพาเหรดเข้าสนามนะครับ เข้าสนาม นี่ยาวมากครับ ยาวมาก ยาวมาก เตรียมความพร้อม รู้สึกว่าจะได้เวลานะครับจะได้เวลาเดี๋ยวให้แน่ อันนี้แม่ค้าขายไปด้วยนะครับของพิจิตรป้าบัว เอาละครับตอนนี้ขบวนเริ่มเดินเข้าสนามนะครับ เริ่มเดินเข้าสนาม เอาละครับตอนนี้ขบวนเดินเข้าสนามนะครับ หน้าป๋อง ผู้สูงอายุหน้าป๋องก็จัดเต็มกับปีนี้
โอเคค่ะ เวลาอย่างแบบนี้ค่ะช่วยเลยค่ะ
ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลพะวงนะคะประธานชมรมผู้สูงอายุหมู่บ้าน นะคะ
จัดเต็มวันนี้พะวงนี่พะวง คู่กับหน้าป๋อง
ซอยเท้าด้วยนะ
เดี๋ยวเราไปนาก็ตรง
อ๋อวันนี้ เอาละครับตอนนี้นักกีฬาก็กำลังเดินเข้าสนาม
นะครับ
นี่ก็คือที่ผ่านมา หน้าเวทีของเราไปเลยใช่ไหมคะชมรมผู้สูงอายุหมู่ที่3บ้านทุ่งใหญ่นะคะ
ครับ
เขารูปช้างใช่ไหมคะ
เขารูปช้างคืออีกหนึ่งตำบลหนึ่งของอำเภอเมืองสงขลานะครับผู้ให้การสนับสนุนนะครับเทศบาลตำบลเขารูปช้างนะครับคุณอภิญญาวรดีนะครับแล้วก็คุณชรัตน์เหมสนิทผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ
ค่ะวันนี้มีสีสันการแต่งกายด้วยชุดกระโปรงและก็ผ้าถุงนะคะที่จัด เย็บด้วยผ้าปาเต๊ะที่หลากหลายรูปแบบนะคะ
แฟนซีสีสัน colorful
ถูกต้องมากนะคะนำด้วยแฟนซีด้วยค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะลำดับถัดไปค่ะจากชมรมผู้สูงอายุก็อ่านต่อเลยค่ะ
ผู้สูงอายุหมู่8ท่าสะอ้านนะครับตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองนะครับนำโดยนางละเอียดนิมโนครับประธานชมรมนะครับสำหรับผู้ให้การสนับสนุนแน่นอนครับเทศบาลตำบลเขารูปช้างนะครับท่าสะอ้านเมืองสดใสสูงวัยมีคุณค่าแต่ละพื้นที่ไม่ยอมเลยนะครับเราทั้งแต่งตัวทั้งคอนเซ็ปต์ในการเข้า
นั้น
จัดเต็ม
จัดเต็ม
จัดเต็มมากๆในวันนี้นะคะ
เราอั้นมา2 ปีครับ
ปีเลยมาจัดจ้ะปีเลยมาจัด
ท่าสะอาดบ้านเมืองสดใสสูงวัยแบบมีคุณค่านะคะเป็นป้ายที่จะได้ประชาสัมพันธ์ให้เห็นบุคลิก
โอ้ถ้า
เตสองเราได้แต่นิ้งนะพี่ครับ
ความเป็นที่สุดนะคะของเรื่องของการความสะอาดในเมืองของท่าสะอาดด้วยนะคะ
ปีเนี่ย
ท่าสะอาดนี่น่าอยู่แน่นอนนะครับ
ค่ะตอนนี้ที่มีเขาเรียกว่าตลาดสินค้า
ถึงปีเนี่ย
ปีนี้ไม่แข็งมวนไม่แข็ง
ประมงที่จะมาถึงท่าสะอาดด้วยใช่ไหม
อ๋อ
อย่างเขาจะเลือกดมแล้วก็ไปแข็ง
ใช่ครับตลาดของอบจไปได้ทุกวันนะครับสองช่วงช่วงเช้าแล้ว
กับงดมาก็
ทุกวันเลย
ก็ช่วงเย็น นะครับทุกวันแต่ศุกร์เสาร์จะมีกิจกรรมพิเศษ
มีช่วงสามอย่าง
อ๋อ
นะครับ
ค่ะมีศิลปินมีนักร้องเนี่ยไปให้ความบันเทิงกัน
ทุกวัน ใช่มีโนราบ้างอะไร
คน
ด้วย
บ้างแล้วแต่นะครับ
เสีย
ค่ะ
ที่เราจะจัดไปในวัน
200-300
ค่ะอยู่ที่โคกไร่
มาร่วมคน
โคกไร่นะครับท่าสะอาน
นั่นน่ะ
ก็ตู้วัด
ครับ
ท่าสะอาดค่ะลำดับต่อไปค่ะ
ตัวเจ้า สานายเราตู้มาเลย
ครับ
อ๋อ
ชมรมผู้สูงอายุนะครับบ้านสวนสนหมู่10ตำบลเขารูปช้าง
ไว้ของอำเภอนา
อำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลานะครับ
ของอำเภอนาหมอมาแต่เดียว
จ้า
ค่ะ
นำโดยนายคมชมอินประธานชมรมครับ
ยังวิดีโอมากๆเวลา
นายคมอยู่ในขบวนไหมครับโบกไม้โบกมือ
ลงมันลงไม่ได้
โอเคครับ
ต้อง
ค่ะ
นะครับเราได้เห็นหน้าค่าตา
ตัดเลย
ค่ะ
รู้จักกันนะครับ
ผู้ถือป้ายขบวนนี้โอ้โหเชิดสุดยอดมากเลยนะคะ
3 นาทีพ่อ
2 นาทีถึงมา
สวยงามมากใครคะ
ครับ
แล้วก็ผู้
ต่อ นะครับผู้ให้การสนับสนุนนะครับคือเทศบาลตำบล
ค่ะ
ขออภัยครับเทศบาลเมืองเขาลูกช้างแล้วนะครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะถ้าหากว่าเราสองคนอาจจะได้เอ่ยชื่อของขบวนต่างๆมีผิดพลาดไปบ้างก็ต้อง
นะครับ
นะคะ ค่ะ
สวยมากครับดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งไม้สองไม้สามพี่อ้อยหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจอ๋อใช่นะครับทายไม่ผิดเลยนะครับยังจำได้
มาเลยครับนาหมอมนาหมอมมาเลยครับนาหมอม
อันนี้จากที่ไหนคะน้องโป้ง
ชมรมผู้สูงอายุไทเก๊กสวน72พรรษาอำเภอเมืองนะครับ
ค่ะ
นำโดยนางสาวนฤชนสิงห์สิรินะครับประธานชมรมนะครับผู้ให้การสนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
โอ้นาหมอมมานาหมอมครับ
นะครับคุณบุญหลอมรักษาผลเจ้าของเรือสออัครอารีรัตน์นะครับแล้วก็คุณปราณีพรหมหมวดนะครับร้านสงขลาปิยบุตรครับโอ้โหจัดจ้านมากเลยครับนี่ชุดอะไรครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ โอ้
จะตั้งชื่อชุดก็ตั้งไม่ได้แต่ว่าแน่นอนครับสีสันนะครับการแต่งกายนะครับตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยโอ้โหแสบทรวงมากนะครับ
ค่ะ ค่ะนี่บางคนนี่บอกว่าเพิ่งมาปีนี้
นี่ดำไม่เยอะของนาหมอมนะครับ
นี่ที่พิธีกรแล้วก็คณะเนี่ยบอกว่าไม่ค่อยยิ่งใหญ่เท่าไหร่นี่ได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
นำโดย ถุงกระมินถุงกระมิน
เขาบอกมาว่าปีนี้ย่อลงหน่อยนะครับถ้าไม่ย่อจะขนาดไหนครับ
นี่ย่อลงมา 5,000 ปกตินี่เป็นหมื่นนะคะจะบอกถึงความยิ่งใหญ่ของการจัดการแข่งขันกีฬาช่อลำดวนเกมนะคะปีนี้เป็นครั้งที่ 22 ค่ะถัดมาค่ะ
โอ้โห นะครับ ภาพงาน ใช่ ภาพงานกีฬาผู้สูงอายุของจังหวัดสงขลานี่ครับถือว่าไม่แพ้ใครเลยนะครับในประเทศไทยนะครับเราให้ความสำคัญกับผู้สูงวัย
ค่ะ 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 ถูกต้อง
นะครับ มาด้วยดรัมเมเยอร์3 4 5 6 7 8 9ชีวิตสาวสวยนะครับนำดรัมเมเยอร์นะครับ
อะไรครับ ทีนี้ถุงกระมิน
เดี๋ยวดูท่าเขาหน่อยดูท่านะครับคุณพี่หน่อยนะครับมีท่าอะไรโชว์ผ่านหน้าขบวนไหมครับ
จัดเต็มเลยครับจัดเต็ม
อ๋อเวลาเขาผ่านประธานก็ต้องมีท่านิ่งๆก่อนคือนิ่งๆก่อนเพื่อความเรียบร้อยแล้วก็มา
อ๋อ อ๋อ อ๋อให้เกียรติใช่ไหมคะ
ให้เกียรติท่านประธานแล้วหลังจากนั้นปุ๊บโอเคผมจำได้นะครับเพราะเราสมัยเด็กๆวัยรุ่นขบวนพาเหรดกีฬาสีนะครับพอท่านประธานเขาจะนั่งนิ่งตอนนี้โชว์ไม้โชว์มือนะครับคณากรก็บรรเลงแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประธานชมรมผู้สูงอายุ ต่อไปครับ
นะครับติดตามมาโดยตำบลพิจิตรครับ
ย้ายอำเภอ
ชมรมผู้สูงอายุบ้านนาป่องค่ะ อันนี้อยู่ในเขตของ เทศบาลตำบลพะวงใช่ไหมคะ เย่หน่อยค่ะใช่ไหมคะ
ตำบล
สวยๆ
ตำบลพิจิตร
น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เป็นการรวมพลังของผู้สูงวัยในแต่ละชมรมได้อย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็เรียกว่าสร้างสีสันให้การแข่งขันกีฬาช่อลำดวนเกมได้อย่างชัดเจนกิจกรรมหนึ่งนะคะ ภายใต้การสนับสนุนนอกเหนือจากสมาคมเครือข่ายแล้วก็ยังได้รับงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาด้วยค่ะน้องโก้ค่ะต้องขอขอบคุณ
ครับเราเข้าสู่อำเภอนาหม่อมครับชมรมผู้สูงอายุตำบลทุ่งขมิ้นนะครับ
ติดตามมาโดย
ค่ะ
ตำบลคลองรังกับตำบลคลองรัง
เพราะว่ามีข้อมูลมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ประธานชมรมนะครับนายประดิษฐ์แก้วพิบูลนะครับ มีสมาชิกทั้งหมด 215 คนนะครับ
ค่ะ
เราอยู่กันคอนเซ็ปต์ของหลักของชมรมนะครับ
ค่ะคือ
อยู่ร่วมกันภายใต้หลักการที่ว่าสุขภาพดีทั้งกายใจสูงวัยอย่างมีคุณค่าครับ
ค่ะ
ขบวนพาเหรดวันนี้ครับชุดสีขาวแห่งความสุขนะครับ
ติดตามมาโดย
มาด้วย
ชมรมผู้สูงอายุรบสต นาหมอมครับนาหมอมสีเหลือง
ค่ะ แล้วก็
แบ่งเป็นสองตอนด้วยนะครับ ตอนที่หนึ่งสุขสบายใต้ร่มพระบารมีโอเคกำลังผ่านพอดีเลยนะครับ ตอนที่สองนะครับ ของดีที่ทุ่งขมิ้นครับเราอ่านคำขวัญกันหน่อยแล้วกันนะครับ
แล้วก็ติดตามมาโดยชมรม ผู้สูงอายุอำเภอนาหมอมครับอำเภอนาหมอม
ทุเรียนบ้านพันดีนะคะ
กระชิมกะหรี่ปั๊บเต้าเจี้ยว
เดี๋ยว
ลืมกะหรี่ปั๊บเต้าเจี้ยว
เดี๋ยวนักข่าวจะ
อย่าเว้นวรรคนานนะคะชื่อกะหรี่ปั๊บเลยนะคะ พอกะหรี่เสร็จก็ปั๊บเลยนะ
ครับปั๊บแล้วก็เต้าเจี้ยวนี่คนละเลยนะครับ
ค่ะ
เที่ยว
มาอะไรคน
นาทองสุข
มาอะไรคนนะ
ตอนนี้เรามีอ่างน้ำที่ส่งเสริมในเรื่องของการทำเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรแบบยิ่งใหญ่เลยนะคะ ช่วงเย็นช่วงเช้ามีการออกกำลังกายกันเพียบเลยค่ะ
ครับแล้วก็ปิดท้ายขบวน
อำเภอนาทวีครับอำเภอนาทวี
ขบวนตลกหนังตะลุงไอ้เท่งหนูนุ้ยนะครับไอ้โถสมอทองพูนนะครับร่วมกันเป็นพรีเซนเตอร์ของที่ทุ่งขมิ้นโอ้โหไม่ทันเลยผ่าน
จากตำบลทุ่งขมิ้นค่ะพี่จิตรหันป้ายมานี่หน่อยค่ะพี่จิตรนะคะหันป้ายมาทางพิธีกรหน่อยนะคะค่ะนี่คือชมรมผู้สูงอายุตำบลทุ่งขมิ้นโรงพยาบาลนาหมอมค่ะ
ตำบลพิจิตรนะครับโรงพยาบาล
ยังคะรายละเอียดตอนนี้ที่โรงพยาบาลนาหม่อมมีการจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมสุขภาพแบบตลาดสีเขียวนี่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสพี่น้องเกษตรกรเจ้าของผลิตภัณฑ์นำไปขายกันที่โรงพยาบาลนะคะ ที่นี่สุดยอดอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเชิญเลยค่ะ
โอเคต่อเลยครับ
ครับเดี๋ยวไปเลย
ผู้สูงอายุตำบลคลองหลังครับ
ค่ะ อยู่ที่อำเภอนาหม่อมเหมือนกันนะคะ
นาหม่อมนะครับ
ค่ะ นี้ใส่ นำเอาผ้าขาวม้า
ของอำเภอนาทวีครับอำเภอนาทวี
มาตัดเย็บเป็นกระโปรงแบบสาวรำวงนะคะภายใต้เสื้อสีฟ้าแขนยาวแล้วก็สวมใส่หมวกแคปสีขาวนะคะ
ครับ นั่นนู้น
นะครับ
ต้อนรับนักกีฬาทุกท่านด้วยค่ะเป็นขบวนจากอำเภอนาหม่อมวันนี้มา3 ตำบลแล้วนะคะค่ะ
ประมาณนู้นประมาณนู้น ไม่ก็นี่ดู ครับ
ครับก็คงปิดท้าย
นาหม่อมเมืองมีเสน่ห์ค่ะ
ด้วยชมรมผู้สูงอายุอีกหนึ่งชมรมนะครับของนาหม่อมนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตหันป้ายมาสักนิดหนึ่ง ขออภัยนะครับ
ค่ะ
ต่อเลยครับ อำเภอนาทวี
ค่ะ
นาทวีเมืองมีเสน่ห์
เมืองมีเสน่ห์
นี่ใครๆก็รู้จักนะครับผมว่าคำขวัญนี้นาทวีเมืองมีเสน่ห์เสน่ห์หลากหลายครับเสน่ห์หนึ่งแน่นอนครับเสน่ห์ของชมรมผู้สูงอายุนี่แหละครับในวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะเสน่ห์ที่สองค่ะเมื่อวานฉันฟาดไปเก็บยุงนะคะก็คือทุเรียนนาทวีนะคะ
ชมรมผู้สูงอายุ
อ๋อเหรอครับ
ตอนนี้ออกแล้วนะคะ
นาทวีเลยครับนาทวี
ทุเรียนนาทวีที่ไปขายที่นาหม่อมด้วยเมื่อวานโอ้ยรสชาติหวานมันไม่ประสุดยอดจริงๆเลยนะคะค่ะ
มากันหลา ยตำบล
ชมรมผู้สูงอายุตำบลฉางใช่ไหมครับหันไปโอเคถูกต้องนะครับ
ค่ะ
โอ้นาทวีมาจังครับ
ชมรมผู้สูงอายุนะครับที่กำลังผ่านตรงบริเวณนะครับด้านหน้า
ค่ะ ค่ะ
ประธานตรงนี้นะครับคือชมรมผู้สูงอายุตำบลฉาง
ค่ะใน ค่ะ
อำเภอนาทวี
เอานะครับ
ค่ะ
โอ้โห
สำหรับการ
นำโดยเดี๋ยวจะได้แซวเรื่องชุดกันหน่อยนำโดยก่อนนะครับคุณยุพเยาขวัญเอียดครับประธานชมรมครับ
ถ่ายทอดสดนะครับบรรยากาศท้องถิ่นก็ต้องยุติไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะขึ้นบินโดรนต่อ
ค่ะ
ขอขอบคุณมากนะครับแฟนครับติดตามรับชม
ผมสะดุดเรื่องชุดอีกแล้วครับ
นะครับ
ค่ะ
พบกันไหมกับในกิจกรรมดีๆของอำเภอนาหม่อมสวัสดีครับ
ชุดไทยแล้วก็ชุดราตรีนะคะ ในภาคกลางวันวันนี้ได้เห็นความสวยงามและก็สีสันความหลากหลายของการแต่งกายที่มาจากแต่ละชมรมผู้สูงอายุในพื้นที่ทั้ง 16 อำเภอแล้วก็นี่ที่น่าสนใจเลยค่ะเป็น
ครับ ผมเห็นนะครับคุณป้านะครับคุณพี่นะครับพี่หิ้วผลไม้รากไม้ของดีนาทวีมีอะไรบ้างเจ้าที่ชำเลืองเห็นนะครับมีเงาะ
ลองกอง
มังกร และรวมถึงอะไรนะทุเรียนเหรอครับ
เงาะ ทุเรียนค่ะ